สวัสดีครับ เช็คเครื่อง Poco M3 ของคุณน้องปวกนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด นี่เป็นชื่อของลูกค้านะครับ ตัว Poco M3 นะครับ อัปเดตเวอร์ชันแล้วก็เครื่องดับไป หรือว่าปิดเปิดเครื่องแล้วก็ดับ restart เครื่องเครื่องดับประมาณนี้นะครับ ทางร้านซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเครื่องให้ดู นี่ทดสอบสแกนนิ้ว เนี่ย คราวนี้เรามาดูที่เวอร์ชันของเครื่องครับ ต้นคลิปผมจะเช็คการทำงานของเครื่องนะ แล้วก็ท้ายคลิปจะปิดเปิดเครื่อง reboot เครื่องให้ดูนะครับ ตอนนี้นะเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันนะครับเป็น 12.5.10.0 นะครับ ผมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เพราะว่าตอนลูกค้ามาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน 12.0 เลย ข้ามไปหลายเวอร์ชันเลยนะครับ ก็อัปเดตให้แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัว อัปเดตแอประบบครับ ตรงนี้แอประบบทั้งหมดเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ผมอัปเดตให้หมดแล้ว แล้วเราก็มาดูกันนะครับ ตัวเนี่ยแบตเตอรี่ ผมปรับตรงนี้ก่อน เนี่ย แบตเตอรี่นะครับ ตอนแรกไม่มีแบตเตอรี่เลย ผมชาร์จให้เกือบเต็มแล้วนะครับ 97% แล้วก็ Wi-Fi นี่ใช้ของทางร้านนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ตัวซิมเป็นซิม AIS ของทางร้านครับบลูทูธใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะ เสียบสายชาร์จแล้วขึ้นชาร์จด่วนนะครับ มันจะมีสายฟ้าขึ้น2อัน เห็นไหมครับ เนี่ย ถอดออก แล้วก็เสียบมาอีกทีนึงครับ ขึ้นสายฟ้า2อันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะไปทดสอบการโทร แล้วก็เปิดลำโพงด้านล่างนะครับ เช็คลำโพงด้านล่างก่อน
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
นี่ลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม 1506 เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง
ใช้งานได้นะครับ
ทุกวัน
เซ็นเซอร์เวลาแนบหูครับ
สำนักงานประกันสังคม
ใช้งานได้นะครับ ระบบสัมผัสครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ปุ่มเมนู ใช้งานได้ ปุ่มย้อนกลับ เนี่ยใช้งานได้นะครับ ย้อนกลับ โอเค ต่อไปนะครับเช็ค ปุ่มกด นี่ลดเสียงนะครับ ใช้งานได้ นี่เพิ่มเสียงครับ ใช้งานได้ โอเค สั่นใช้งานได้ครับ อันนี้ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ นี่สแกนนิ้ว ล็อกหน้าจอ สแกนนิ้วครับ ใช้งานได้นะ แฟลชไฟฉายครับ ใช้งานได้ เพิ่มแสงลดแสงครับ ใช้งานได้นะ กล้องครับ กล้อง ทดสอบกับอะไรดี นี่แล้วกัน โฟกัสนะครับ ใช้งานได้ กล้องหน้าก็ใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนต่างๆของเครื่องนะ ทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหล 1 2 3 ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนตอนบันทึกวิดีโอ ไมโครโฟนบันทึกเสียง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค พอบันทึกเสียงเสร็จแล้วเราก็มากดฟังดูครับว่าไมโครโฟนเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่า ทดสอบไมโครโฟน ฮัลโหล 1 2 3 ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนตอนบันทึกวิดีโอ ไมโครโฟนบันทึกเสียง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเคนะครับ ใช้งานได้นะ ต่อไปนะครับ ทดสอบ reboot เครื่อง เราจะแตะไปที่ reboot นะครับ แตะเพื่อ reboot แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเครื่องมันจะดับไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปิดติดขึ้นมาเองนะครับ reboot กับ restart เป็นการปิดเครื่อง แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้เครื่องก็ติดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เครื่องเข้าหน้าหลัก หลังจากที่ซ่อมไปเนี่ย ลูกค้าสามารถกดอัปเดตได้เลยครับ เครื่องไม่ดับ แล้วก็สามารถ restart ได้นะครับ reboot ได้ เนี่ย อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ เครื่องไม่ดับ เดี๋ยวรอให้มันเข้าหน้าหลักครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดเครื่อง แล้วก็คราวนี้ก็จะกดปุ่มเปิดเครื่องให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหลังจากที่อัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ พวกนี้ โอเค คราวนี้เราจะปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง แตะเพื่อปิดเครื่อง โอเค แล้วรอสักแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็กดเปิดเครื่องเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องเปิดติดแล้ว ลูกค้าก็ ใช้งานได้อย่างสบายใจเลยนะครับ จะปิดเครื่อง จะรีสตาร์ทเครื่องหรือว่าจะอัปเดตนะครับ โอเคครับใช้งานได้แล้ว ผมกดรหัส เรียบร้อยนะครับ ของคุณน้องปวกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ